สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับผมเช่นเคยแลนสล็อต Channel เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดในหน้าเกม Way of Qilin เนาะอ่ะมาดูกันนะฮะว่าเกมกิเลนในรอบวันนี้เนาะมันจะจ่ายได้เปล่านะอ่ะก่อนจะไปรับชมเกมนะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเลนนะครับที่พวกเราเรียกกันนะไปฮะ อ่ะมาฮะเพื่อนๆฮะก็เราในรอบนี้เราทุนมาที่แปดร้อยสิบเจ็ดบาทเนาะเดี๋ยววันนี้ผมขอมาลองเล่น bet ในซะหน่อยนะ เผื่อมันจะเข้าง่ายนะเพราะผมเคยเป็นไปเห็นเพื่อนๆสมาชิกบางคนเล่นเนาะ เล่น bet อะไรก็ bet เจ็ด bet แปดอะไรพวกนี้แล้วมันมีโอกาสแตกดีนะ สิบช่องสามเพื่อนโอ้โหสวยครับเพื่อนๆครับเจช่องสองเป็นสิบซะอ่ะโอ้ยยังมีผักกาดขาวต่อเนื่องเออ เกมกิเลนนะก็มีโอกาสเขาเรียกว่าอะไรแตกนอกคำนวณดีนะ อ่ะถ้าเราแบบไม่เน้นซื้อเราก็สามารถเน้นปั่นแล้วก็ค่อยๆปรับ bet ขึ้นมาเรื่อยๆได้เนาะมันก็มีทั้งโอกาสแตกมีทั้งโอกาสเข้าฟรีนะเออสำหรับเกมกิเลนนะ อ่ะมาลองดูฮะผมขอปรับเป็น bet แปดแล้วกันเนาะนี่เขาเรียกว่า bet ในนะเออเวลาคนเล่น bet ธรรมดาก็มันก็จะมี แบบ อ่า bet ทั่วไปนะสองสี่หกอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่เราสามารถปรับเป็น bet ในได้เนาะเจ็ดแปดเก้าอ่าอะไรประมาณนี้ก็ยังมีนะ เราก็สามารถกดปรับได้นะอ่ะโอเคมาลองดูฮะ bet แปดเออสวยเนี่ยเวลามันคำนวณมันคำนวณแบบเป็นชุดครับเพื่อนๆครับขอเหรียญขอเหรียญช่องหนึ่งเพื่อนขอเหรียญเหรียญโอ้โห เออสำหรับเกมกิเลนนะเวลามันแตกนอกมันก็แบบมี combo ให้มันดีนะเอาจริง บางคนสำหรับถ้าแบบไม่ชอบเขาไม่ชอบซื้อนะสำหรับเกมกิเลนก็สามารถเป็น ไปเป็นสายปั่นได้นะก็มีโอกาสแตกนอกเหมือนกันฮะสำหรับเกมกิเลนนะ เออ มาลองดูกันฮะ อือหือ พอเริ่มสมนิดๆหน่อยๆแม่งเริ่มเงียบครับเพื่อนครับเออ อ่ะ แม่งหมดครับเพื่อนครับเออ มา โอ้ยดอกนี้สวยเพื่อนตอนโอ้โหมีวายแบบนี้ไม่ยอมขึ้นครับมาผมขอลอง bet สิบดูเลยนะไม่เล่น bet ไหนละ เผื่อ bet เขาเรียกว่าอะไรแบบ bet ด้านนอกมันมาดีโอ้โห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 ครับเพื่อนครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ผมขอลองซื้อดูได้ไหม มาซื้อ bet ห้าลองลองดูแล้วกันเนาะ เผื่อ มันต้องทดลองนะบางทีบางวันมันซื้อแล้วมีมีโอกาสกำไรหรือว่าบางวันซื้อก็มีโอกาสขาดทุนนะเดี๋ยวมา รอบนี้ผมขอลองซื้อดูแล้วกันเนาะ ใน bet ห้านะสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้ตัวโอ๊ย ตัวหมุนมาสิบหมุนตัวคูณคูณสาม เอออะ ถ้ามันคำนวณรอบหนึ่งเนาะมันก็จะเพิ่มทีละสามเนาะ อ่ะนี่ยังไม่คำนวณเลยครับเพื่อนๆครับ อืมนี่คูณมาเพื่อนโอ้โหต่อเนื่องมา ขอต่อเนื่องเพื่อนขอต่อเนื่อง โอ้โหเจเพื่อน อ่ะ นี่ก็มันคูณมาคูณเจ็ดแล้วนะ ลองดูกัน ว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆครับโอ้โห สิบช่องหนึ่งเพื่อนขอสิบช่องหนึ่งสิบช่อง กูขออะไรก็ไม่ได้เลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โห สี่หมุนสุดท้ายครับเพื่อนๆครับยังได้มาสามสิบเอ็ดบาท โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โหอ่ะได้บวกมาโอเคยังดีหน่อย ลองดูฮะแต่ผมว่าน่าจะขาดทุนนะดูไปแล้วแบบนี้ไม่มีคำนวณเลยเออสวยเจดอกนี้คูณไหมครับเพื่อนๆครับ ต่อได้มาเพื่อนอืมแม่งขาดทุนแน่ๆฮะยับยับเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โหแม่งจริงว่ะหัวจะปวดไอ้เหี้ย ซื้อมาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้ย แม่งกลับมาเล่นเป็นสิบเหมือนเดิมดีกว่ามาเป็นสายปั่นเหมือนเดิมดีกว่าครับเพื่อนๆครับ เราแม่งไปลุ้นไปหวังกับเขาเรียกอะไรกับการซื้อบางทีก็ไม่รอดเนาะอ่ะลองปั่นๆดูแล้วกันฮะเดี๋ยวมันถ้ามันมันไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวผมขอลองปรับขึ้นเป็น bet สิบเอ้าเพื่อนครับเข้าฟรีครับเพื่อนครับ <laughs> เออเอามา ได้ของฟรีมาแล้วครับเพื่อนครับเข้ามาฟรีใน bet สิบเนาะ ตัวหมุนโอเคตัวหมุนมาสิบสามหมุนนะคูณอยู่ที่สองนะ ลองดูว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เนาะจะได้กำไรนิดหน่อยหรือว่าจะขาดทุนหรือว่ามันไม่ขาดทุนเลยแล้วมันเพราะมันเข้าฟรีเนาะแต่ดูว่ามันจะได้กำไรที่เท่าไหร่นะโอ้โหดอกนี้สวยเพื่อนคูณไป มาต่อเนื่อง สวยนะโอ้โหสองร้อยห้าสิบบาทเฮ้ย นี่แหละอย่างที่ผมบอกแล้วเวลาเข้าฟรีครับเพื่อนครับของเกมค่าย pg มันสุดครับเพื่อนครับโอ้โห อีกห้าร้อย ชิโน่ได้มาเก้าร้อยแปดบาทโอ้ยยังมีเป็นชุดครับเพื่อนครับขอถุงเหรียญช่องหนึ่งเพื่อนถุงถุงเหรียญถุงเหรียญลงมาลงมาถุงเหรียญโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าถุงเหรียญลงมานะเพื่อนๆนะ บึมบัมแน่นอนครับเพื่อนโอ้โหได้มาหนึ่งพันยี่สิบสองบาทแล้วฮะ คูณสิบห้าไปละยังเหลือสิบหมุนครับเพื่อนๆครับเจเอ้ยเป็นเคฮะสวย เออสำหรับ นี่แหละที่ผมบอกเนาะบางคนถ้าแบบมันเข้าฟรีในเกมของค่าย pg นะโอกาสแตกมีสูงนะ เออ แต่ถ้าบางคนแบบเขาเรียกอะไรเข้า bet ห้าผมว่าผมเคยเข้า bet ห้าบ่อยนะ bet ห้าไม่ไม่จ่ายนะแต่ถ้าเป็น bet สิบขึ้นไปนะโอเคเลยฮะมีโอกาสแตกแน่ๆชัวร์ๆเลยโอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเพื่อนๆครับ เหรียญช่องหนึ่งเพื่อนเหรียญสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับโอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคิวช่องสามเพื่อน สวยฮะเพื่อนฮะ มามาขออีกขออีกเพื่อนโอ้โหหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วครับยังเหลืออีกแปดหมุนครับแบบแบบนี้แม่แตกครับเพื่อนครับเออ ปั่นปั่นไม่เข้าฟรีครับไม่แตกน้องก็เข้าฟรีมาแบบนี้ก็โอเคเลยครับเพื่อนๆครับโอเคสวย ก็อย่างที่บอกนะเกมกิเลนนะถ้าแบบใครไม่ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ชอบการซื้อเนาะก็สามารถมาปั่นเกมกิเลนได้นะมีโอกาสแตกนอกสูงแล้วก็มีโอกาสเข้าฟรีสปินแล้วก็จ่ายแบบนี้สูงแน่ๆฮะเออนี่เราได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทแล้วฮะกับเข้าฟรีมาใน bet เท่าไหร่ bet สิบนะเออ อ่ะสองหมุนสุดท้ายครับได้มาคูณยี่สิบเก้าครับเพื่อนๆครับโอเคขออะไรมาก็ได้มันแตกแน่ๆครับคูณสามสิบเอ็ดมาแล้วไปครับเพื่อนๆโอ้โหสี่สิบหกบาทยังเบา เอออ่ะ คูณสายสามมาแล้วเนาะจริงๆถ้ามีอะไรลงมาสักนิดสักหน่อยตัวแพงๆนะมีโอกาสแตกแน่ๆครับเพื่อนๆครับ หมักเขาให้ครับเป็นยังไงล่ะครับเพื่อนเคครับเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โห สุดจริงๆครับเพื่อนๆครับโอ้โหเออบอกแล้วนะถ้าแบบมีอะไรลงมาเราได้มาคูณที่สามสิบห้าแล้วเนาะแตกแน่ๆสองพันห้าร ร้อยหกสิบเก้า บาทครับ แบบนี้ก็เลิกสิครับ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ <laughs> ประมาณนี้ครับ พอดีกว่าครับเพื่อนครับ เราทุนที่ ห้าร้อย บาท เอ้ย เท่าไหร่ แปดร้อยมาเออ ได้กำไรมา สองพัน แบบนี้ก็เลิกเนาะ ถ้าเล่นเราฝืนเล่นก็เล่นมีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ถ้าเล่นไปแล้วมันไม่เข้าเราก็จะเสียดายเปล่าเนาะ ประมาณนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆครับ ก็ได้กำไรมา สองพัน เนาะ ก็พอละฮะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง แลนสล็อต Channel และ สล็อต Channel ด้วยนะ อ่ะ ไปแล้วครับเพื่อนๆครับ บายครับ